ทางหอการค้าจังหวัดชายแดนใต้ครับได้รวมกับหอการค้าไทยนะครับจัดสัมมนาโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ SMEs เตรียมฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจในกลุ่มจังหวัดชายแดนใต้ให้มีการเติบโตแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันได้แหละครับในตลาดโลกเสร็จแล้วก็พร้อมในการที่จะก้าวไปสู่ประชาคมเขตเศรษฐกิจอาเซียนหรือที่เรียกกันว่า AEC นะครับ ที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหอการค้าจังหวัดสงขลานำโดยนายสมพรสิริโปรานานนท์ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาได้จัดสัมมนาโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ SMEs นะครับหรือที่เขามีชื่อโครงการนะครับในภาษาอังกฤษว่า SMEs Development Program นะครับในหัวข้อ SMEs วิธีทำเงินครับโดยได้รับเกียรติจากนายอิสระวงกุศลกิจประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดการสัมมนาพร้อมทางมีผู้เข้าร่วมงานจำนวนกว่า500คนเลยทีเดียวครับ นายสมพรสิริโปรานานนท์ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาได้กล่าวว่าหอการค้าจังหวัดชายแดนใต้รวมกับหอการค้าไทยในฐานะสถาบันที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกแล้วก็พร้อมก้าวสู่ประชาคมเขตเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่จะมาถึงในปี 2558 ซึ่งจังหวัดสงขลาถือเป็นประตูในการติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทางภาคใต้ในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจในกลุ่มอาเซียน แม้จังหวัดสงขลาจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบแต่จังหวัดสงขลาก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถเป็นจุดประสานในการแก้ไขปัญหาและการเชื่อมโยงกับภูมิภาคอื่นๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สามารถดำเนินไปได้รวมถึงการเตรียมฟื้นฟูนะครับและพัฒนาเศรษฐกิจในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนล่างให้เติบโตขึ้นได้ทันทีเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติครับ สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้เพื่อให้ความรู้และคำแนะนำการดำเนินธุรกิจแก่ผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับโดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และรับคำปรึกษาจากวิทยากรนักธุรกิจ SMEs ที่ประสบความสำเร็จเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการในการดำเนินธุรกิจ SMEs ให้ประสบความสำเร็จ ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายทีเดียวนะครับท่านผู้ชมประกอบด้วยการออกบูธให้คำปรึกษา5โซน ก็ได้แก่การเข้าถึงแหล่งทุน การเพิ่มไอเดียให้กับผู้ประกอบการ ตัวเลขบอกอะไรนะครับเกี่ยวกับสุขภาพของธุรกิจ เสร็จแล้วก็เขามี Family Business Open Up ครับก็คือหมายถึงว่าการเปิดธุรกิจของครอบครัวแหละครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาด้านบัญชีแล้วก็ภาษี นอกเหนือจากนี้แล้วก็มีการบรรยายในหัวข้อการบริหารธุรกิจอย่างมีนวัตกรรม หัวข้อประสบการณ์คนทำได้ง่ายว่าเทคิดนะครับ เสร็จแล้วก็มีเรื่องของคนให้กูเข้าดูอะไรนะครับโอ้โหเรื่องราวเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับกาผู้เทเข้าไปก็สามารถที่จะได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับการเขาเรียกได้ว่าการเตรียมการล่วงหน้าไว้การเป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านผู้ชมก็คงจะเจอประสบการณ์แบบเดียวกันนะครับบางทีน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็บอกว่าโอ้โหทำไรไม่ทันเลยนะครับต้องทำอะไรตั้งหลายอย่างไม่มีเวลากันเลยทีเดียวนะครับแต่กลยุทธ์ก็คือว่าต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์จะมีเกิดขึ้นนะครับเศรษฐกิจจะเป็นบันพลือกันแล้วแต่นะครับเราก็ต้องมีการเตรียมการตรงเรื่องนี้เอาไว้นะครับถ้ามีการแบ่งจัดสรรเวลาไว้ให้พอเหมาะพอสมแล้วก็เราก็ไม่เดือดร้อน มากเท่าเทจะเป็นนะครับการนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าไม่ฉะนั้นแล้วก็เดือดร้อนไปเยอะนะครับแต่ว่าถ้ามีการเตรียมการไว้ก่อนการนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่แล้วก็ช่วยให้เศรษฐกิจของเรารุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าท่านผู้ชมนักเรียนนักศึกษาว่าคนเททำงานทำการนะครับถ้ารู้จักแบ่งเวลาให้ดีแล้วแล้วก็จะมีช่วงเวลาที่ชั่วโมงที่25 26 27นะครับเกินว่าคนอื่นๆเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับท่านผู้ชม